MissionToTheMoon Podcast. Continue with your mission. Brought to you by
ศรีจันทร์แป้งม่วง Gen 2 คุมมันนาน 12 ชั่วโมง ปกป้องผิวจาก PM 2.5 อัปเกรดเพื่อผู้หญิงทุกลุค
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission To The Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับผม วันนี้ขึ้นหัวข้อว่าสนทนากับพี่โจ้ธนาแต่ว่าไม่ได้คุยกันแบบสดๆนะฮะคือผมเอา สิ่งที่ได้คุยกับพี่โจ้ในวันของ The Curator นะครับซึ่งเราจัดไปเมื่อ2อาทิตย์ก่อนนะฮะแล้วก็อยากจะมาเล่าให้ฟังเพราะว่าผมว่าเป็นการพูดคุยที่สนุกสนานมากนะครับผมเอาเนื้อหามาคือผมไม่ได้จดนะเพราะผมนั่งอยู่บนเวทีด้วยเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตเอาเนื้อหามาจากเพจของ Curator นี่แหละนะครับก่อนอื่นต้องขออนุญาต ประชาสัมพันธ์ให้พี่โจ้นิดนึงก่อนนะฮะพี่โจ้มีหนังสือเล่มใหม่ชื่อล้มลุกเรียนรู้นะครับซึ่ง นานๆแกจะเขียนหนังสือทีนะฮะเข้าใจว่าเล่มนี้เป็นเล่มที่2เท่านั้นเองเพราะฉะนั้น อยากให้มีโอกาสได้อ่านกันผมอ่านเรียบร้อยแล้วนะครับสนุกมากนะฮะเป็นหนังสือที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ แล้วก็อันนี้งานพี่โจ้อีกอันนึงก็คือ ตอนนี้มีเปิดตัว Robinhood นะครับแอป ส่งอาหารสั่งอาหารของคนไทยนะฮะซึ่ง เปิดตัวใช้งานอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเมื่อวันที่26ตุลาคมที่ผ่านมาใครยังไม่ได้โหลดนะฮะ ก็เข้าไปโหลดกันได้ทีนี้ตอนเวลา search ใน App Store เนี่ยนะฮะหรือว่าใน Play Store เนี่ย ต้องระวังโหลดผิดอันนะฮะคือมันมี2อันมันจะอันนึงมันจะสำหรับร้านค้านะฮะเป็น Robinhood Shop แล้วก็อันที่เป็นของคนที่จะสั่งอาหารเนี่ยก็จะชื่อ Robinhood เฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นระวังโหลดผิดอันตอนแรกผมก็โหลด Robinhood Shop มาเรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะ Robinhood Shop ก็ จะเป็นสีเทา Robinhood เฉยๆเนี่ยข้างหลังจะเป็นสีดำนะครับ อ่ะเข้าเรื่องนะฮะ เริ่มต้นอย่างนี้ก่อนมันมีเรื่องหนึ่งที่พี่โจ้พูดแล้ว ก็ ชวนให้ เรียกว่า กระตุกต่อมพอสมควรนะฮะก็คือ แกเล่าให้ฟังว่ามีอยู่วันหนึ่งเนี่ยแกก็ไปเที่ยวเมืองโบราณกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรียน คลาสผมจำไม่ได้ว่าวตทหรืออะไรสักอย่างด้วยกันเนี่ยนะครับคลาสประเภทนั้นนะ ด้วยกันแล้วก็บอกว่า มาช่วยกันคิดหน่อยสิว่า เรื่องประเทศไทยหลังจากนี้มันจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้างนะครับพี่โจบอกว่าพี่โจแล้วก็เนี่ยผู้ใหญ่หลายท่านเนี่ย เดินอยู่ชั่วโมงกว่าในเมืองโบราณคิดไม่ออกเลยนะฮะคิดไม่ออกจริงนะ ก็ เป็นที่มาว่า วิกฤตครั้งนี้ใหญ่หลวงมากๆเป็นคำยืนยันจากผู้บริหารระดับสูงของธนาคารใหญ่ที่สุดธนาคารหนึ่งของประเทศไทยเพราะฉะนั้น เราก็คงจะต้องฟังจริงๆนะฮะพี่โจ้เล่าแบบนี้บอกว่า คือเครื่องจักรใหญ่2ตัวของประเทศไทย นะฮะ คือการส่งออกและการท่องเที่ยวเนี่ยนะ ตอนปี 97 ที่มีวิกฤตเนี่ย2ตัวนี้เนี่ยมันช่วยมากเลยเพราะว่าค่าเงินเรามันอ่อนใช่ไหมฮะคนมาเที่ยวก็เที่ยวถูกส่งออกก็ราคาถูกเพราะฉะนั้นมันช่วย support กันมันเป็นวิกฤตที่กระทบคนจำนวนหนึ่งแต่ไม่ใช่ทุกคน นะฮะ ทีนี้ ในมุมมองของครั้งนี้เนี่ยนะฮะวิกฤตโควิด 2020 เนี่ย เครื่องจักรไอ้2ตัวนี้มันดับลงไปหมดพูดง่ายๆก็คือยังไม่มีอะไรมาแทนด้วยนะครับตัวเดียวที่เหลืออยู่ที่พอจะแบบขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปได้ก็คือ government spending ซึ่งก็ยังทำแบบได้แบบลุ่มๆดอนๆนะต้องบอกตามตรงนะฮะ พี่โจบอกว่าในมุมมองของพนักงานบริษัทเนี่ยหรือคนที่มีกิจการของตัวเองเนี่ยต้องถามตัวเองคำถามใหญ่มากต้องตอบให้ได้คือว่า 3-6 เดือนนี้ จะรับมือกับภาวะเศรษฐกิจยังไง พี่โจมีความเห็นว่ามันจะแย่ลงเรื่อยๆ นะครับ แล้วก็จุดที่บอกว่าแบงก์ชาติจะให้ยืดดอกเบี้ยยืดเงินต้นไหมเนี่ยนะฮะก็ได้คำตอบแล้วว่าไม่นะฮะจะทำเป็นรายเคส by เคสไปนะฮะ พี่โจพูดประโยคหนึ่งก็คือแบงค์ไม่สามารถช่วยทุกคนได้เขาจำเป็นจะต้องเลือกเฉพาะ ช่วยคนที่มีโอกาสรอดเท่านั้น นะฮะ พี่โจบอกว่าเนี่ย 2-3 เดือนต่อจากนี้เป็นเกมวัดดวงของจริง นะครับ ยังไม่ต้องพูดถึงประเด็นที่ว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่คน panic เรื่องโควิด -19 มากที่สุดเนี่ยอาจจะเรียกว่า over panic ก็ได้นะครับ ในขณะที่ประเทศอื่นเขาเริ่มจะอยู่กับมันได้แล้วแม้ว่าตัวเลขจะยังไปผู้ติดเชื้อหลักร้อยหลักพันก็ตามเนี่ยนะฮะ พี่โจยกบอกว่าเนี่ยยกตัวอย่างง่ายเลยอังกฤษ นักบอลติดโควิดติด ก็แยกตัวไปนะฮะแต่ว่าลีกก็ยังเตะต่อถ้าเป็นเมืองไทยก็คือปิดลีกไปเลยนะฮะ6 เดือนอะไรอย่างงี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นการ over panic ของเรา ซึ่งก็อาจจะมีข้อดีเนี่ยที่ช่วยให้เรา คุมปัญหาโควิดได้ค่อนข้างดีเนี่ยบางทีมันอาจจะ เยอะเกินไป over ไปหรือว่าอะไรที่เยอะเกินไปมันก็ไม่ดี นะครับ พี่โจยังพูดอีกเรื่องหนึ่งว่า พี่โจคิดว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมองเศรษฐกิจว่าเป็นเรื่องน้ำขึ้นน้ำลง ช่วงนี้น้ำลงคือเศรษฐกิจไม่ดีแต่ พี่โจบอกว่าพี่โจคิดว่ามันไม่ใช่น้ำขึ้นน้ำลงตอนนี้มันเป็นแม่น้ำเปลี่ยนทิศ ถ้าเป็นน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยเวลาน้ำแห้งเดี๋ยวเราก็รู้ว่าน้ำมันก็จะขึ้นมาใหม่ แต่แม่น้ำเปลี่ยนทิศเนี่ยมันไม่กลับมาอีกแล้วที่ที่เคยอุดมสมบูรณ์จะไม่อุดมสมบูรณ์อีกแล้วนะฮะนี่คือสิ่งที่ สิ่งที่เป็นประเด็นสำคัญนะครับ ต่อคำถามที่ว่าพนักงานประจำควรมีทัศนคติอย่างไรในเวลาแบบนี้นะครับ พี่โจบอกว่าจากประสบการณ์ที่ได้พูดคุยกับนายจ้างหลายๆคนเนี่ยสิ่งที่เป็นตัวชี้วัดในเวลาแบบนี้คือเรื่อง performance ล้วนๆในแง่องค์กรตัวชี้วัดน่าจะมีอยู่3ข้อหลักๆพนักงานที่ดีควรจะต้องมี2ใน3ข้อเป็นอย่างน้อยข้อแรกคือขยันอึดอดทน ข้อ2คือนิสัยดีข้อ3คือเก่งมีทักษะที่ดี ถ้าใครมีข้อเดียวไม่รอดนะฮะเช่นถ้าขยันอย่างเดียวแต่นิสัยไม่ดีและไม่เก่งอันนี้รอดยากถ้านิสัยดีมากเก่งแต่ขี้เกียจอันนี้พอไปได้ หรือถ้าเก่งกับขยันแต่นิสัยไม่ดีก็ยังอาจจะพอมีงานทำสุดท้ายมันกลับไปเรื่อง performance เก่งกับขยันคือ performance ที่ดีแล้วก็ attitude ที่ดี ส่วนน้องๆที่เริ่มทำงานใหม่ๆคิดว่าการเติบโตแบบเดิมในองค์กรอาจจะใช้ไม่ได้แล้วโตแบบเดิมคือโตแบบตัว I หมายความว่าถ้าคุณเป็นวิศวกรคุณก็เก่งเรื่องวิศวกรขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเป็นนักกฎหมายก็เก่งกฎหมายขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มันมีอีกแนวคิดหนึ่งก็คือโตแบบตัว T นะฮะเก่งกฎหมายแต่ว่าขยายความรู้ไปที่เรื่องอื่นเช่นเรื่องการเงินเรื่องการตลาด แต่พอเจอโควิดเนี่ยพี่โจบอกว่าตัว T ก็ไม่พอละคราวนี้ต้องเป็นตัว Y คือ multidisciplinary นะครับก็คือว่ามีความรู้สองศาสตร์เป็นอย่างน้อยนะฮะ ซึ่งในมุมของพี่โจเนี่ยมุมหนึ่งควรจะเป็นศาสตร์ที่เป็นวิทยาศาสตร์แบบเป๊ะๆเลยนะครับ คือแบบบัญชีวิศวะอีกศาสตร์หนึ่งเป็นศาสตร์ที่เกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์เกี่ยวข้องกับอารมณ์นะฮะ ผสมกัน2อย่างนี้จะทำให้เรามี value added มากขึ้น อีกตัวหนึ่งที่สำคัญคือการทำงานยุคใหม่คือตัว X นะฮะไม่ว่าจะเป็นบริษัทอะไรก็ตามเนี่ยหัวใจคือการทำงานเป็นทีมเพราะฉะนั้น การมีคุณสมบัติแบบตัว X คือคนที่สามารถดึงพลังของทุกคนมารวมกันตรงกลางได้นี่คือคุณสมบัติของผู้นำอย่างแท้จริง คำถามที่น่าสนใจก็คือว่าแล้วเราจะพัฒนาทักษะเหล่านี้ได้อย่างไร หัวใจหลักที่เห็นนะครับโดยเฉพาะในช่วงโควิดก็คือ average is over หมายความว่าคนที่ทำอะไรได้เท่าๆคนอื่นเนี่ยจะไม่ค่อยรอด สิ่งที่ต้องคิดก็คือว่าจะทำยังไงให้เรามีตัวแหลมๆเพิ่มขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นตัว T ตัว Y ตัว X เนี่ย เราจะเป็นคนที่มี value มากขึ้นกว่าคนอื่น ข้อสังเกตคือตอนนี้นายจ้างไม่ค่อยอยากได้ตัว I แล้วนะครับคนที่เป็นตัว I เนี่ยจะเป็น one man show ซะเยอะซึ่งไม่ค่อยรอดดังนั้น เราจะเลือกเป็นตัว Y หรือตัว X หรือตัว T เป็นอย่างน้อยเนี่ย ก็ควรจะต้องทำให้ได้นะครับน้อยสุดคือตัว T ถามว่ายากไหมยากแล้วก็จะยากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะฮะ พี่โจบอกว่าอย่างในตัวกรณีพี่โจเองเนี่ยรอดมาเพราะว่ามีความรู้เรื่อง finance แล้วก็มีความรู้เรื่อง marketing อันนึงเป็นศาสตร์เข้มๆเลยคือ finance ที่เป็นตัวเลข จัดๆเป็นวิทยาศาสตร์มากๆ marketing มีความเป็นศิลป์อยู่เยอะนะฮะเวลาคุยกับใครคุยกับเอเจนซี่ ก็ใส่ finance เข้าไปคุยกับ แผนก finance ก็ใส่ marketing เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยคนก็จะรู้สึกว่า ไอ้คนนี้มันมี value มากมากขึ้นอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นนะ พี่โจบอกว่ายกตัวอย่างที่เรารู้จักกันดีที่สุดคือสตีฟ จ็อบส์ที่เอาเทคโนโลยีมาผสานกับความสวยงามนะฮะสตีฟ จ็อบส์เรียนเรื่องของไอ้ typography เรื่อง วิธีการคิดตัวอักษรมาเนี่ยก็ได้เป็น iPhone มานะฮะเป็นต้น ทีนี้ พี่โจบอกว่าถ้าเราอยากมีอะไรสักอย่างเนี่ยเราต้องมีวินัย เพราะว่าเวลาเรามีวินัยเนี่ยเราจะมีอิสระในสิ่งนั้นยกตัวอย่างเช่นถ้าเราอยากมีอิสระทางการเงินพอได้เงินเดือนมาเราต้องมีวินัยออมก่อนจ่ายทีหลัง นะครับถ้าเราอยากมีร่างกายที่ดีนะฮะเราก็ต้องมีวินัยในการออกกำลังกาย ในทำนองเดียวกันถ้าเราอยากมีอิสระด้านเวลาเพื่อที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเราก็ต้องมีวินัยด้านการจัดการเวลาไม่ใช่นั่งไถมือถืออยู่ทั้งวันทั้งคืน เพราะฉะนั้นวินัยจึงเป็นทักษะอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆนะฮะ พี่โจได้พูดถึงเรื่องหนึ่งพูดถึงคำว่า micro mastery หรือว่าวิชาจิ๋วนะฮะพี่โจไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งมานะฮะผู้เขียนเขาบอกว่าถ้าอยากเก่งเรื่องอะไรเนี่ยการได้ฝึก 10,000 ชั่วโมงที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ว่ามันยากมันนานนะ อีกทางนึงก็คือฝึกเรื่องเล็กๆง่ายๆแต่ทำทุกวันนั่นคือแรงบันดาลใจที่ทำให้พี่โจคิดว่าวิชาจิ๋วของเราคืออะไรนะครับ สิ่งที่พี่โจทำก็คือนี่แหละเขียนบทความจนกลายเป็นหนังสือนั่นเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่ง ที่ ถูกถามบนเวทีก็คือว่า เล่นอย่างไรถึงชนะในสังเวียนการทำงานยุคใหม่นะครับ พี่โจเล่าให้ฟังว่าถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นพี่โจเนี่ยนะครับมันเป็นคนละเกมเลยนะ รุ่นที่พี่โจเล่นเนี่ยเหมือนซีเกมสมัยก่อนนะฮะชนะพม่าฟิลิปปินส์ก็ได้เหรียญทองแล้วนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้มันเป็นการแข่งขันโอลิมปิกนะฮะทุกอย่างถูกวัดบน global standard ทั้งหมดเพราะฉะนั้น มันยากมากที่เราจะใช้มาตรฐานแบบซีเกมเพื่อไปแข่งโอลิมปิกก็จะได้เหรียญนะครับ พี่โจบอกว่าเวลารับรุ่นน้องใหม่ๆเข้ามาเนี่ยจะพยายามชี้ให้เห็นว่ามาตรฐานโลกหรือว่าเกณฑ์โอลิมปิกมันอยู่ตรงไหน เราอาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นไม่เป็นไรแต่ว่าขั้นแรกก็ต้องรู้ก่อนว่าไอ้เส้นของคำว่าโอลิมปิกเนี่ยอยู่ตรงไหน สิ่งสำคัญลำดับต่อมาคือเมื่อรู้ว่าโอลิมปิกอยู่ตรงไหนเราต้อง train แบบโอลิมปิก เพราะว่า training นี่คือ part สำคัญของการแข่งกีฬาคุณไม่มีทางเลยที่จะ ไปแข่งกีฬาแล้วได้เหรียญถ้าคุณไม่ผ่านกระบวนการการ training อย่างเข้มข้น อูเซนโบลต์นะอยู่บน track ไม่กี่วิ แต่เขา train เป็นปีนะครับ นักกีฬาทุกคนเป็นแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นถ้าเรายัง train แบบซีเกมเราก็จะอยู่แบบ average เท่านั้น แม้จะได้เหรียญทองซีเกม แต่มันไม่พอแล้วไงยุคนี้นะครับ เอาแค่เรื่องเวลาทำงานพี่โจบอกหลายคนเคยได้ยินว่าอาลีบาบาใช้ระบบ996นะครับคือทำงาน9โมงเช้าถึง3ทุ่ม6วัน ล่าสุดพี่โจไปคุยกับ CEO ของ Flash Express เพิ่ง raise fund ไป 6,000 ล้านเนี่ยนะ เป็นบริษัทคนไทยที่โตขึ้นมามากในช่วง 2-3 ปีนี้ CEO เนี่ยอายุ 29 เท่านั้นเองนะครับ เขาเล่าให้พี่โจฟังว่าเขาทำงาน 997 ก็คือ9โมงถึง3ทุ่ม7วันนะฮะ คือนี่แหละ มันอาจจะบางคนอาจจะบอกว่า over extreme เกินไปแต่ว่านี่คือการทำงานแบบโอลิมปิกถ้าคุณจะแข่งในสนามนั้นซึ่งมันการแข่งขันสูงมากเนี่ย คุณทำงานหนักแบบนี้ได้ไหมนะฮะ เพราะว่าถ้าคุณทำงานหนักและทำงานอย่างฉลาดเนี่ยผลที่ได้มันก็ยุติธรรม นะฮะ พี่โจ้ยังยกตัวอย่างคิปโชเก้คิปโชเก้ก็คือเจ้าของสถิตินักวิ่งมาราธอนที่เคยไปวิ่ง มาราธอนต่ำกว่า2ชั่วโมงนะเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าเราอยากจะวิ่งมาราธอนเท่าคิปโชเก้เราก็ต้องซ้อมแบบเขาอันนี้พูดยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะ พี่โจ้เล่าให้ฟังอีกว่าวันก่อนมีน้องคนหนึ่งมาปรึกษาว่า ตัวเขาไม่ได้จบมหาวิทยาลัยดังๆจะหางานยังไงให้ได้ดีมีเพื่อนตกงานกันเยอะแยะเลยนะฮะพี่โจก็บอกไปว่า ถ้าตอนนี้ได้เรซูเม่คนมีประสบการณ์2ปีเหมือนกันคนหนึ่งจบเกียรตินิยมอันดับ1จุฬาเลยนะผ่านงานบริษัทใหญ่มาอีกคนหนึ่งจบราชภัฏแต่เคยไปอยู่เมืองจีนมา2ปี พี่โจบอกว่าคิดว่าจะรับคนข้างหลังเพราะว่าประสบการณ์ในกรณีนี้เนี่ยที่จีนเนี่ยคือสนามโอลิมปิกนะฮะ เพราะฉะนั้นถามว่าโอกาสมีไหมมีแต่คุณต้องพาตัวไปอยู่ในสนามที่เป็นโอลิมปิกคุณถึงจะโดดเด่นมากกว่าคนอื่นๆนะครับ ยุค Baby Boomer เนี่ยคนไม่มี average คนที่ average คือภาษาอังกฤษนะฮะ ในยุคของพี่โจ้เนี่ย เป็นยุค average คือ knowledge คือความรู้นะครับยุคนี้เราต้องไปหาว่า average คืออะไรเราต้องไปให้ไกลกว่านั้นนะฮะ อีกคำถามหนึ่งที่ถูกถามบนเวทีก็คือว่าในสภาวะที่ปัญหารุมเร้าผู้นำองค์กรควรรับมือกับปัญหาด้วยสภาวะแบบไหน นะฮะ สิ่งหนึ่งที่พี่โจ้พูดแล้วจริงๆแล้วเป็นผมสิ่งที่ผมเห็นด้วยมากๆเลยก็คือว่า ชีวิตคนเราเนี่ยนะครับปัญหามันมีอยู่2แบบเท่านั้นนะคือปัญหาที่แก้ได้หรือว่าอยู่ในการควบคุมของเรากับปัญหาที่แก้ไม่ได้ก็คือมันนอกเหนือการควบคุมของเรา อะไรที่มันแก้ไม่ได้เนี่ยใช้เวลากับมันแค่ 10% ก็พอจริงๆบางทีผมไม่ใช้เวลากับมันเลยด้วยซ้ำนะฮะ 0% เลยคือปล่อยมันไปมันแก้ไม่ได้นะครับ นี่เป็นคาถาที่ทำให้พี่โจ้บอกว่าอยู่รอดปลอดภัยมากว่า50ปีเลยนะ โดยเฉพาะคนที่เป็นผู้นำหัวหน้าทีมเนี่ยคือ สิ่งที่เป็นวินัยเรื่องหนึ่งก็คือใช้เวลากับปัญหาที่แก้ได้เกินกว่า 80% ยกตัวอย่างเช่นถ้าประชุมกับลูกน้องเนี่ยต้องบอกเลยว่าต้องนั่งคิดเลยว่าปัญหา ที่กำลังคุยกันอยู่เนี่ยมันเป็นปัญหาประเภทไหนนะฮะ ปัญหาที่เราแก้ไม่ได้มีหลายอย่างนะเช่นนโยบายรัฐอย่างเงี้ยเราอาจจะมีส่วนร่วมในการแก้ได้แต่มันใช้เวลานานมากการปรับกฎหมายอย่างเงี้ยนะฮะโครงสร้างทางสังคม อันเนี้ยพูดคุยได้ ถกได้ แต่ว่าถ้ามันยังไม่ถึงเวลาหรือเรายังไม่ได้อยู่ตรงจุดนั้นที่เราสามารถที่จะมี impact พอที่จะทำได้เนี่ยอย่าไปใช้เวลากับมันเยอะ ส่วนปัญหาที่แก้ได้นะครับ แล้วเป็นเรื่องที่ควรเอามาคุยกัน เนี่ย ต้องถูกทำอย่างเต็มที่ นะครับ พี่โจ้ยกตัวอย่างเคสหนึ่งที่ผมชอบก็คือ เรื่องของ framework ในวิธีการแก้ปัญหานะฮะซึ่งอันเนี้ยถ้าใครอ่าน report ของ McKinsey ในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะใช้ไอ้ 5R เนี่ยตลอดเวลาเลยคือทุก report จะอ้างถึง 5R นี้ตลอด R แรกคือ resolve นะฮะ เช่น resolve เนี่ยปัญหาคือเอาตัวรอดไงก่อนนะฮะเงินหมดเอาทำไงหาเงินจากแบงค์ทำไงใน resolve ปัญหาแรกอันที่2คือ resilience ก็คือจะผ่านไปได้ยังไงนะฮะ จะทำยังไงให้ไม่โดนยึดนะครับธุรกิจส่วนใหญ่ยังอยู่ในเฟสนี้อันที่3คือ restart นะฮะบางธุรกิจเนี่ยกลับมาละกลับมาปรับตัวละแต่ลูกค้าหายไปเปิดร้านมาลูกค้าหายไปจะปรับตัวยังไงเอาปรับเป็น delivery สมมติร้านอาหารนะครับอันที่4คือ reimagine นะฮะคิดใหม่เพื่อเตรียมตัวรับมือการเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้ผมยกตัวอย่างเคสของศรีจันทร์แล้วกันศรีจันทร์หลังจากนี้เนี่ยเราค่อนข้างมั่นใจว่าธุรกิจการขายแบบเดิมของเราก็ยังอยู่นะครับตามร้านแต่อีกอันนึงที่มันมาแน่นอนก็คือเรื่องของการทำ direct to consumer เป็นต้นนะครับอันที่5ก็คือ reform คือทำอย่างไรให้สิ่งที่คิดไว้เนี่ยเกิดขึ้นจริงนั่นเองนะครับ นี่ก็คือ คร่าวๆนะจริงๆพี่โจ้พูดอีกเยอะมากเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเล่าจะต้องเล่าไปสักชั่วโมงนึงอาจจะจบได้นะครับก็เป็น talk ที่ยอดเยี่ยมมากนะฮะสำหรับสมาชิกของ The Curator ผมว่าเต็มอิ่มเราได้ไปต่อยอดกับอะไรเยอะมากส่วนตัวผมเองเนี่ย ได้อะไรจากงานนี้มาเยอะมากนะครับ ก็รู้สึกว่า ต้องปรับตัวอีกเยอะ สิ่งหนึ่งที่ผมคิดเลยก็คือว่าเรามี skill แบบตัว Y หรือยัง หรือว่าเราคิดตัวเองว่าเรามีนะครับ ในหนังสือ Original ของ Adam Grant เนี่ย ผมเคยเล่าให้ฟังในพอดแคสต์ละ เขาบอกว่าเขาไปดูนักวิทยาศาสตร์ที่ได้รางวัลโนเบลนะครับตั้งแต่ปี 1901 มาจนถึงตอนนี้เนี่ย คนที่ได้รางวัลโนเบลเนี่ยมักเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีงานอดิเรกอื่นที่เป็นงานฝั่งศิลปะไปเลยเช่น เขียนหนังสือแต่งเพลงเล่นแซกโซโฟนอะไรพวก เทือกนั้นเลยเนี่ยนะครับมีโอกาสได้รางวัลโนเบลมากกว่านักวิทยาศาสตร์ ทั่วๆไปถึง7เท่า มันก็อาจจะตรงกับที่พี่โจบอกนี่แหละตัว Y ข้างหนึ่งเป็น science ข้างหนึ่งเป็น art นะถ้าเราแปลแบบเร็วๆนะหรือถ้าเกิดเรามองอีกทางนึงคือข้างหนึ่งสมองข้างซ้ายข้างหนึ่งสมองข้างขวาซีกขวา นะฮะก็อาจจะพอจะตอบได้ว่าอนาคตเนี่ยเราควรจะ วางตัวเอง position ตัวเองไว้แบบไหนนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission To The Moon นะครับสวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Continue with your mission. Presented by
ศรีจันทร์แป้งม่วง Gen 2